สวัสดีค่ะพบกับป้ามาลีเธอนะคะวันนี้เรามา One two one two three go
โอ้โห มีอะไรโชว์อีกคะ
มีขายเล่นที่ค่ะ
ในท่าดำน้ำท่าดำน้ำที่ดำน้ำยังไง ดำน้ำไง หนึ่ง
คลิปนู้ไปดูคลิปนู้จะค่ะ
สอง หนึ่งสองสาม โอ้โหเก่งมากเลยท่านผู้ชม เทพ อย่ากระพริบตาโอ้โหกระพริบตาห้ามกระพริบตา โอ้โหเป็นการดำ ดำน้ำโชว์ที่แบบ
One two three go.
ห้ามกระพริบตาเลยนะคะ ไหนอีกทีสิคะหนึ่งสองสามห้ามกระพริบตาครับ โอ้โหเก่งมากเลย โคตรขั้นเทพอะ
One two
บอกเลย
go.
ในในท่าในในท่าจระเข้เป็นไงท่าท่าจระ เข้
One two three.
โอ้โหนี่นะคะนี่คือท่าจระเข้ไม่ใช่แล้วนี่ท่าหนีจระเข้มากกว่าเนี่ย ท่าหนีจระเข้ ในท่ากบท่ากบท่ากบ
ถ้าตัว
กบยังไง
ตัวก็ ยังไงลูก
หนึ่งสองสาม โอ้โอ้โห เฮ้ยมีท่ากบอือหือเหมือนเหมือนมากเหมือนกบมาก ต่อไปท่าอะไรท่าจิ้งหรีดท่าจิ้งหรีด งง
ถ้าที่ดี ที่ดี
งงท่าจิ้งหรีด ไหนดูท่าจิ้งหรีดเออเหมือนมากเลย เฮ้ยนี่ท่าจิ้งหรีดเหรอเนี่ยไม่ใช่มากกว่านั้นน่าจะท่าเป็ด
ไม่ได้เลย ใช่
ต่อไปท่าอะไร ท่าช้างพ่นน้ำ
ถ้าพ่อนะเหรอ
อืมช้างพ่นน้ำหนึ่งสองสาม หมดท่ายังคะหมดยัง
ได้ไม่บอก
หมดแล้ว
จะไม่บอก
ต่อไปท่าหมาว่ายน้ำ หมาน้อยว่ายน้ำยังไง เฮ้ยน่ารักมากเลยอะหมาน้อยตัวนี้อือหือ หมาน้อยตัวนี้ชื่อน้องลินลินนะคะ และแล้วเราก็หมดท่าแล้วบ๊ายบายเราจะไปกันแล้ว
เดี๋ยวมืดยังไม่จบคลิป
หมดท่าแล้วไง หมดท่าแล้วไงคะ
ยังไม่จบคลิป
จบแล้ว
มีอีกท่าหนึ่ง
มีอีกท่าไหนอีกคะ
เอา เอาท่ารถ
หืม
เอาท่ารถ
ท่ารถยังไงท่ารถ โอ้โห ไม่ใช่นั้นแม่ว่าท่าจะเข้มากกว่านะเนี่ย ดูดิ ท่าเข้มันคานมากกว่ามันจะกินกบ
แล้วก็ว่ายน้ำท่าว่ายน้ำ
ท่าไอ้เข้คานกินกบ
One, two, three, go!
โอ้โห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  เก่งอะไรขนาดนั้น
จะหมดเวลาแล้วแม่
จะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้ว หมดเวลาพอดีเย้เก่งมากบ๊ายบายก่อนสวัสดีค่ะก่อนเลย
แต่ว่าไม่จบ
สวัสดีค่ะพอแล้ว
One, two, three, let's go!
โอ้โห
หนึ่ง สองสามสี่
สี่
ห้า
ห้าหก
หก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เก้า
จบคลิปพอดีบ๊ายบายสวัสดีค่ะไม่จบ
เอ็ด สิบสองยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกลดจ้ะ
พอแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย
สิบเอ็ดสิบแปดสิบเก้าสี่สิบ
อันนี้มันเที่ยงแล้วนะ เราจะไปหลับกันแล้วพอแล้วเล่นน้ำเยอะเกินไป เดี๋ยวไม่สบายบ๊ายบายก่อนนะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ถ่ายรูปอีกนะ
สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะสวยๆ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายจะมีเล่นน้ำต่อแล้ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย จ้า
เด้เด้ดาว